สวัสดีครับ วันนี้จะนำเสนอ เคล็ดลับการวางแผนการทำงานอย่างไรให้รุ่ง คงไม่ปฏิเสธว่าใครๆก็อยากประสบความสำเร็จในการทำงานกันทุกคน แต่การจะไปถึงจุดนั้นไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้ และก็ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆแล้วจะไปถึง แต่การวางแผนที่ดีต่างหากจะพาคุณไปถึงเป้าหมายที่ใฝ่ฝัน เริ่มต้นวางแผนอาชีพของคุณเสียแต่เนิ่นๆ เพื่อวางแผนเส้นทางไปสู่จุดสูงสุดที่คุณปรารถนาอย่างรวดเร็วและไม่หลงทาง 1. วางแผนความก้าวหน้าในอาชีพ สิ่งสำคัญของการวางแผนความก้าวหน้าในอาชีพ ไม่ใช่วิธีการที่จะไปให้ถึงจุดนั้น แต่เป็นระยะเวลาที่คุณต้องใช้เพื่อให้ไปถึงจุดนั้นต่างหาก คุณไม่จำเป็นต้องรีบเร่งที่จะก้าวกระโดด แต่ควรค่อยๆก้าวและใช้เวลาคิดถึงเป้าหมายในระยะยาว เพื่อให้คุณสามารถกำหนดสิ่งที่จำเป็นต้องทำได้อย่างแม่นยำและชัดเจน ด้วยเทคนิคการวางแผนความก้าวหน้าต่อไปนี้ สร้างเครือข่ายที่จะช่วยสนับสนุนคุณ ผูกมิตรกับเพื่อนร่วมงานและบุคคลในสาขาอาชีพ เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับแผนการของคุณ บุคคลเหล่านี้จะเป็นกำลังสนับสนุนให้นายจ้างมั่นใจในตัวคุณ เป็นกระบอกเสียงที่คุณจะบอกว่าคุณมีความเป็นมืออาชีพ และเหมาะสมเพียงใดที่จะเลื่อนตำแหน่งหรือย้ายไปยังส่วนงานอื่นๆที่คุณสนใจ พัฒนาทักษะการทำงานอยู่เสมอ นายจ้างชอบที่จะเห็นพนักงานนำทักษะใหม่ๆมาใช้ในการทำงาน ดังนั้นจึงไม่ควรหยุดยั้งการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และพัฒนาทักษะที่มีอยู่แล้วดียิ่งขึ้น เพื่อเพิ่มพูนมูลค่าของตัวคุณ คุณสามารถเพิ่มเติมให้พอร์ตโฟลิโอของคุณดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นด้วย ชีวิตและงานอย่าให้ขาดสมดุล แม้ว่าคุณจะทุ่มเทให้กับการทำงานมากเพียงใด แต่อย่าให้งานมากระทบกับชีวิตส่วนตัวของคุณเด็ดขาด คนทำงานมืออาชีพตัวจริงต้องสามารถรักษาสมดุลชีวิตและงานได้ดีด้วย 2. ค้นหาสิ่งที่คุณทำและมีความสุข เมื่อคุณมีความสุขกับสิ่งไหน คุณจะไม่กังวลกับสิ่งนั้น และทำออกมาได้ดี ลองจดว่าช่วงเวลาไหนที่คุณรู้สึกมีความสุขกับการทำงาน หรืออะไรที่คุณชอบและไม่ชอบเกี่ยวกับงานของคุณ ถามตัวเองว่าคุณปรารถนาที่จะทำมันต่อหรือไม่ และคิดว่าจะทนทำมันได้อีกนานแค่ไหน การประเมินความรู้สึกเหล่านี้ด้วยความซื่อสัตย์จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ว่าอะไรที่ควรทำและอะไรที่ไม่ควรเสียเวลากับมัน 3. เข้าใจบุคลิกภาพของตัวเอง การเข้าใจบุคลิกภาพของตัวเองจะทำให้คุณรู้ว่าควรจะเติมเต็มในส่วนไหน ลองเข้าไปทำแบบทดสอบบุคลิกภาพฟรีตามอินเทอร์เน็ต คุณจะได้รับคำแนะนำเกี่ยวกับอาชีพที่เหมาะกับบุคลิกภาพ รวมทั้งคำแนะนำในการวางแผนอาชีพให้ประสบความสำเร็จอีกด้วย 4. กำหนด wish list ของคุณ เพื่อให้คุณโฟกัสอยู่กับเป้าหมาย และกระหายที่จะทำให้สำเร็จ คุณควรมี wish list ที่จะช่วยให้คุณมุ่งไปที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยไม่วอกแวก เมื่อใดก็ตามที่ ถูกสิ่งอื่นดึงความสนใจออกจากเส้นทางที่ควรเดินไป ให้กลับมาดูที่ wish list ของคุณ เพื่อกลับมาเดินในเส้นทางที่ถูกต้องอีกครั้ง 5. มีทัศนคติเชิงบวกเสมอ ทัศนคติเชิงบวกถือเป็นกุญแจดอกแรกที่จะทำให้คุณไปสู่ความสำเร็จ เพราะทัศนคติที่ดีจะช่วยให้คุณหาทางเดินไปสู่เป้าหมายได้สำเร็จ คนที่คิดบวกจะมีพลังบวกในการทำสิ่งต่างๆ ซึ่งพลังนี้จะช่วยป้องกันคุณจากความรู้สึกแย่ๆ เวลาที่สิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่หวัง 6. ลงมือทำอย่างตั้งใจ เมื่อคุณวางแผนทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาลงมือทำอย่างตั้งใจ ด้วยความปรารถนาที่คุณมี โดยไม่หยุดหรือล้มเลิกกลางคัน อย่าให้ความสงสัยหรือความไม่แน่นอนมาเป็นอุปสรรค ก้าวไปข้างหน้าตามแผนการที่คุณวางไว้ คุณจะเข้าใกล้เป้าหมายทีละน้อย เมื่อสิ้นสุดการทำงานในแต่ละวัน ควรทบทวนว่าคุณได้ทำอะไรสำเร็จไปแล้วบ้าง เพื่อให้กำลังใจตัวเองในการเดินหน้าเพื่อความสำเร็จต่อไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ